สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง APM AppleMan นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Chelsea มาเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยวันนี้แมนซิตี้ก็ส่งตัวใหม่ลง 2 คนนะก็คือคูซานอฟแล้วก็โอมามามูสลงเป็นตัวจริง กองหลัง 2 คนก็คูซานอฟกับอาคานจี้แบ็กซ้ายแบ็กขวามีแมทธิวส์นูเนสแล้วก็กวาดิโอ ส่วนกองกลางมีโควาซิชแบดาโดแล้วปีกมีโอมามามุสแล้วก็ฟิลโฟเดนกองหน้าก็เป็น Erling Haaland นะเริ่มเกมมานะนาทีแรกมาทิวส์นูเนสเปิดโค้งๆให้โอมามามุสรับบอลไปยิงแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนก็ยัง0-0ก็นาทีต่อมานิดเดียวนาทีนิดเดียวผ่านมาต่อมานิดเดียว Chelsea ก็เปิดบอลโด่งขึ้นมานะคูซานอฟมุงพลาดแล้วก็หันหลังกลับไปจะส่งคืนให้เอเดสันแต่ว่าเช็ดเกินไปมันเช็ดหัวแล้วก็ไปไม่ถึงนะนิโคลัสแจ็กสันก็ฉกบอลแล้วก็ส่งต่อให้มาดูเอเก้ซัดเข้าไปเป็น0-1ก็ Chelsea ก็นำไปแล้วอย่างรวดเร็วภายใน2นาทีเท่านั้นนะส่วนแมนซิก็ไม่ยอมนะฟิลโฟเดนเลี้ยงมาตัดเข้าในยิงปั้งเสาแรกแต่ชนเสาไงมันชนเสาก็เลยยังไม่ได้ประตูเสียดายมากจังหวะนี้แล้วก็จนมาถึงที่นาทีที่21กวาดิโอเปิดให้มามูสรับบอลได้แต่ก็ล้ำหน้าอยู่ดีมามูสวันนี้ล้ำไป2แล้วนะมีจังหวะเปิดเข้าในให้กวาดิโอนะกวาดิโอก็ล็อกหลอก1ทีแล้วก็ยิงแบบจ่อๆใกล้มากอะแต่ข้ามคานยังไม่ได้ประตูกวาดิโอและนาทีที่27โคพาเมอร์ก็ได้ซัดบ้างนะแต่ก็ตรงตัวเอเดสันยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมต่อมานาทีที่31มามูสเปิดให้ฟิลโฟเดนมงแต่ก็ล้ำหน้าไปก่อนยังไม่ได้ประตูยังตามอยู่นะตอน line up ตัวผมพูดผิดไปเดบอยยังไม่ได้ลงนะ เป็นกุนโดกันลงจนนาที33กุนโดกันนี่แหละยิงซานเชสปัดออกมากระชอกรับกระชอกแล้วก็มีแบร์นาโดหรือฟิลโฟเดนน่ะวิ่งตามไปแล้วก็มีโอมามามูสวิ่งไปซ้ำปั้งเข้าไปเป็น 1-1 แต่ว่าล้ำหน้าอีกแล้วมามูสถ้าปล่อยให้ตัวหลังฟิลโฟเดนหรือว่าแบร์นาโดที่วิ่งตามมาก็ไม่เป็นไรแต่สัญชาตญาณเนี่ยมันก็ต้องยิงอะยังไม่ได้นะแล้วก็มีจังหวะนาทีที่39กวาดิโอแบบเลี้ยงแบบตัดลายมาแบบว่าผ่านกับดักล้ำหน้าไปแล้วอะแล้ววิ่งเข้ามานึกว่าโอมามามูสอะไรแต่ก็ยิงออกไปถ้าเป็นกองหน้าคือแบบเข้าไปแล้วแต่เขาไม่ใช่กองหน้าแต่หาช่องโคตรดีแล้วก็มาถึงจังหวะที่เด็กแมนซีรอคอยมาทิวส์นูเนสที่เล่นแบ็คขวาเนี่ยจากคนด่าๆเนี่ยลูกนี้สอดมาอย่างโหดสอดมาปุ๊บหลุดเดียวยิงไปติดเซฟซานเชสแล้วก็มีกวาดิโอสุดยอดสัญชาตญาณกองหน้ามายิงซ้ำเข้าไปนะเสมอ 1-1 แล้วกวาดิโอมันโหดเกินนะจบครึ่งแรกไปนะก็เสมอกันที่ 1-1 ต่อมาครึ่งหลังนะนาทีที่50ฮาแลนด์ก็ยิงไปติดเซฟซานเชสแล้วก็โดนสวนมานะซานเชสเปิดไวคุกคิกบอลไปมาไปมามาถึงคูคูเรย่ายิงแต่ก็ข้ามคานออกไปยิงเสมอ 1-1 นาทีที่52จอห์นสโตนก็ลงมาแทนคูซานอฟนะวันนี้คูซานอฟมีจังหวะโดดเด่นในเรื่องด้านแย่แล้วก็มีโดดเด่นในเรื่องด้านดีๆด้วยต่อมาแล้วก็มีแจ็คสันยิง บ้างแต่ก็เบาเกินไป นาทีที่ 66 ฮาแลนด์ก็ส่งให้มามุดยิงแต่ยิงข้ามคานไปก็ยังเสมออยู่ และนาทีที่ 67 มาแล้ว เอเดสันเปิดยาวมาจากโกตัวเองอะ่ะ เปิดยาวมาฮาแลนด์วิ่งไปรับมีชาโลบาใช่ปะมากันไว้ แต่ฮาแลนด์แข็งแกร่งเลี้ยงไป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 หักเข้าในนิดนึงแล้วก็เตะข้ามซานเชสซานเชสพุ่งตัวออกมาเหมือนจะตัดบอลแต่ก็ยึกยักนะไม่รู้จะทำอะไรฮาแลนด์ก็ยิงเข้าไปเป็น 2-1 พอได้ประตูนะนาทีที่ 73 เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ส่งมามุดออกแล้วก็ส่ง KDB มาและ KDB ลงได้แค่ 10 นาทีเท่านั้นนาทีที่ 76 เอเดสันเปิดยาวมาแล้วเควินเดบอยมงเช็ดไปให้ฮาแลนด์ฮาแลนด์เอาตัวบังนะ แล้วก็ส่งต่อไปให้โฟเดน โฟเดนก็เลี้ยงยาวเลยเลี้ยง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 ไปหลุดเดี่ยวแล้วยิงปั้งไม่พลาด 3-1 อย่าง easy ฮาแลนด์จังหวะนี้คือแบบมี 2 คนด้วยนะอีกคนนึงกำลังเข้ามา แต่ฮาแลนด์จับบอลลงแล้วก็เขี่ยไปให้โฟเดนได้ก่อนเป็น 3-1 แล้ว แล้วก็มาถึงนาทีสุดท้ายนาทีที่ 90 มาดูเอเก้เลี้ยงหนีกวาดิโอแล้วก็ยิงข้ามคานไป 4 จังหวะเตะมุมนะ กุสโต้ก็หม่งให้โควิลซึ่งเป็นกองหลังอะแล้วก็ยิงจ่อแต่ข้ามคานไปจบเกมไปนะ เรามาต่อกันหลังเกมกันเลย นัดนี้แมนซีก็เล่นกันแบบสู้สุดใจกันทุกคนไม่ยอมแพ้กันเลยนะบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ได้ประตูไม่มีเอื่อย ไม่มีอะไรเลยวิ่ง press วิ่งลงกันมาแบบเล่นสุดกันทุกคนไม่มีใครยอแยะโกของเราวันนี้เอเดสันทำได้ดีมากแล้วก็ได้เป็น1 assist นะมีจังหวะเซฟนิดๆหน่อยๆแต่การขึ้นเกมเนี่ยสุดยอดเลยวันนี้เอเดสันส่วนคูซานอฟตอนเริ่มเกมมาก็อาจจะตื่นสนามไปนิดหน่อยแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายก็แค่เสีย1ลูกแต่ถ้าแพ้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้แต่ยังดีที่มีจังหวะโชว์สกัดสวยๆมงบอลสกัดอะไรสวยๆ มีจังหวะเข้าไป tackle แจ็คสันนะแจ็คสันปิวเลยแบบอย่างวันนั้นแบบโคตรดีสนอมก็ต้องดูกันยาวๆนะ เป็นยังไง ส่วนอาคันจี้วันนี้ไม่มีดีอาร์คอยคุม แต่ทำได้ดีมากไม่มีโลกนะ ส่งบอลไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ ไม่มีข้อผิดพลาดวันนี้สำหรับอาคันจี้กวาดิโอต่อมากวาดิโอต้องชมเลยวันนี้เล่นดีสุดแล้วได้ man of the match ด้วยในสนามเอติฮัดที่เขาประกาศคือดีจริงๆกวาดิโอวันนี้มีวิ่งสอดไปก็หลังเชลซีมัวแต่จับตาฮาแลนด์แล้วก็มามุดที่จะวิ่งสอดมาแล้วก็โฟเดนไม่ได้สนใจปีกข้างๆ หรือว่าจะตัดเข้ามาไหมก็เป็นจังหวะดีที่กวาดิโอมีสัญชาตญาณที่แบบการทำประตูอยู่แล้วก็วิ่งสอดมาวิ่งสอดมา 3-4 จังหวะแล้วก็ได้จริงๆก็เยี่ยมไปเลยกวาดิโอมาถึงมาเทอุสนูเนสดีนะลิโก้ไม่ลงหยอกหยอกหยอกนูเนสวันนี้ก็ทำได้ดีจัดๆก็มีการวิ่งขึ้นไปการรับก็ยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ทำได้ดีในวันนี้การบุกของนูเนสวันนี้เขาก็พยายามจริงๆนะแล้วก็ส่งผลให้ทีมชนะด้วยวันนี้ก็มีโอกาสมีจังหวะที่สอดเข้าไปจังหวะนั้นแหละที่ยิงติดแต่กวาดิโอซ้ำได้เยี่ยมคนนะก็นูเนสวันนี้เล่นดีกันหมดทุกคนแหละส่วนกุนโดกันวันนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวเก๋าอ่ะตามนั้นก็มียิงฉลับไม่ได้ยิงฉลับยิงไปโดนเซฟแต่ก็เล่นได้ดีวันนี้ มีเพื่อนซ้ำแต่ว่ามันล้ำหน้านะก็ไม่เป็นไรตามมาตรฐานของกุนโดกันวันนี้ส่วนอีกคนโควาซิชใช่เลยวันนี้แบบใช่เลยแบบโคตรตั้งใจเล่นโควาซิชมีจังหวะพลาดจังหวะเดียวมั้งแต่การคุมเกมแดนกลางเนี่ยใช่เลยรับบอลมาดึงบอลนิดนึงส่งบอลได้อย่างมั่นใจไม่แบบระแวงข้างหลังไม่ต้องอะไรอะคือแบบเขาส่งได้ดีเยี่ยมมากแล้วก็ทำเกมได้ยอดเยี่ยมโควาซิชวันนี้ก็สำคัญกับแมนซีจริงๆต่อมาแบร์นาโดไม่รู้เล่นตำแหน่งไหนไปทุกที่ขยันสุดๆแล้วคนนี้วิ่งเพไปข้างหน้าวิ่งกลับมาแล้ววิ่งเพไปข้างหน้าวิ่งกลับมาแล้วมีจังหวะที่ผมสังเกตก็คือเหมือนเขาพยายามสอนคูซานอฟด้วยแหละว่ายืนยังไงทำยังไงส่งบอลไปทางไหนเห็นการชี้ให้คูซานอฟดูแบบว่าลงไปรับบอลตำแหน่งของคูซานอฟบ่อยๆนะก็เหมือนสอนให้คูซานอฟเล่นบอลไปในตัวกับปรับตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จังปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกส่วนฟิลโฟเดนเขาก็กลับมาจริงๆแหละวันนี้ก็ยิงได้อีกแล้วลูกหนึ่งทำได้ดีเยี่ยมไม่รู้พูดดีเยี่ยมเยอะไปหรือเปล่าแต่เขาทำได้ดีเยี่ยมจริงๆไม่กระโตกกระตากไม่เอื่อยเลี้ยงได้ก็เลี้ยงเลี้ยงไม่ได้ก็ส่งกลับสรุปว่าวันนี้ฟิลโฟเดนก็ทำได้ดีต่อมาโอมามามูสเห็นการวิ่งสอนเขาแล้วดีเยี่ยมแต่ต้องจับจังหวะนิดนึงเพราะว่าเขาล้ำหน้าบ่อยนะเกมนี้แต่ดูแล้วอันตรายกว่าซาวินโญ่ด้วยซ้ำอันตรายจิกจาร์เข้าการวิ่งสอนของเขาก็คือดีเยี่ยมเลยแล้วก็มันมีจังหวะตัดบอลมาดูเอเก้นะเลี้ยงผ่านกว่าเดียวไปแล้วเจอมามูสสกัดไว้ก็เล่นได้ดีวันนี้ต่อมาเควินเดอะบอยลงมาก็สร้างเกมได้จริงๆก็มีจังหวะช่วยหม่งเช็ดให้ฮาแลนด์นี่แหละแล้วก็ส่งให้ฟิลโฟเดนก็เป็นประตูไปส่วน Erling Haaland สรุปเร็วๆก็คือดีเยี่ยมมีจังหวะใช้ได้ทำได้เลยวันนี้ก็สุดยอดจริงๆนัดนี้ขึ้น top four เป็นที่เรียบร้อยนัดต่อไปกลางสัปดาห์ก็จะเจอคลับบรูซแล้วต่อไปก็เจออาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกผมไปอ่านมาแล้วก็แบบว่าถ้าแมนซีชนะทุกแมตช์นะในพรีเมียร์ลีกก็จะมี 86 แต้มคือการได้แชมป์ก็น่าจะยากแต่ขอให้อยู่ top four แล้วกันปีนี้ลิเวอร์พูลก็น่าจะเอาแชมป์ไปแบบไม่ยากมากนะตามนั้นได้ top four ก็ดีเท่าไหร่แล้วแมนซีเราจบกันแค่นี้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยไปแล้วครับผม